โดดเดียวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่คนไม้ไม่มีทิศ ทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไรเลย วันหนึ่ง ก็
ระวังตกนะหนวดระวังตก
ก็ เพลงมีเยอะแยะมากมายมันไม่เข้ากันเลยไอ้โดดเดี่ยวเดียวดายท้องเล
นี่ไงมันโคงเคงโคงเคงเหมือนขี่เรือเห็นไหม กำลังมองว่ามะเดื่อต้นนี้เหมือนเรือเลยนะหนวดเห็นไหมแล้วนั่นหนวดก็โคลงเคลงโคลงเคลงอยู่บนนั้น
วัน
ปีนขึ้นไปได้เสยนะคะเนี่ย
หนึ่งน้องสาวลอยคอมา
เห็นไหม เรือเลยนี่เรือ
เรือชัดๆนะ
เรือชัดๆปีนขึ้นไปแล้วนั่น
เออ อันนี้วันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนสวัสดีเพื่อนนะครับหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป
ขยายเป็นเออ
็นอ่า คุณเคยได้ยินคำว่าติเพื่อก่อยอเพื่อทำลายไหมกู
เคยได้ยิน
อันนี้คือตัดเพื่อก่ออ่ายังหัวเราะเรื่องขอนไม้กับเรืออยู่ฮะแหละเจ้าน่ะมืดมือ
อ๋อ อ่ะรีบตัดรีบลงมาเสียวกลัวจะตก
อันนี้ตัดแค่นี้ดีกว่าเนาะตัดออกแล้วมันสูงเกินนะ
ค่ะ ตัดได้ไหมขนาดกรรไกรตัดได้ไหมคะ
อันนี้ก่อน ชีวิต หนึ่งชีวิตที่เราต้องเอานี่แค่นี้ดีกว่านะ
ค่ะ โอ้ระวังระวังโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวโอ้ย ลุ้นมาก
มัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยไม่ได้ลงมาก่อน
อันนี้ไม่ได้โกะมันต้องยอดทอง
ลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา
นี่
โอ้ดั้งเดิมดั้งเดิมตัดได้ของแถตัดได้
ของแท้ อันนี้ใหญ่ซะเปล่าเนี่ย
ของใหม่ตัดไม่ได้ยอดทองของแถ
นี่ คอยดูยอดทองนะ
เอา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 โอ้ยได้เสย
ของแท้และยอดทองอ่า
เก่งมากโอ้ยก็ยังชั่วลงมาได้แล้วนะคะ
เรียบร้อย นี่
วันนี้น้าหนวดพามาดู
วันนี้เราตัดแต่งกิ่งครับผม
ตัดแต่งกิ่งนะคะมะเดื่อฝรั่งนะคะ
นะ สายพันธุ์คุโรมิสุโกะต้นนี้
ค่ะ
นะครับ ตัดเพื่อก่อ เพื่อให้แตกตาขึ้นมาใหม่
ค่ะ
อ่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยผลมันจะมีขนาดที่เล็กโกะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตัดเอากิ่งออกมานะครับเห็นไหมบาง
ตัดแต่งกิ่งนะคะ
บางคนเสียดายเนี่ยแบบนี้เห็นไหม
กำลังงามเลย
โอ้เสียดายจังเลยเนี่ย
แต่ลูกเขาก็จะเล็กเล็กแล้วก็แกลนแกลนแล้วนะคะ
ใช่ ผลจะเล็กลงฮะ ผลจะเล็กลง
แล้วการดูแลการเก็บผลผลิตก็เริ่มจะลำบากแล้วด้วยนะ
ลำบากมากฮะก็อย่างที่เห็นนะครับปีนขึ้นไปข้างบนเลย
<laughs>
เออเพราะฉะนั้นเราตัดยังมีอีกต้นหนึ่งต้นนู้นเดี๋ยวก็ไปตัดอีกโกะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับผลของขนาดของผลก็จะเล็กแบบนี้พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็บำรุงนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดเสร็จแล้วก็ บำรุงให้เขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่พอแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเขาก็จะติดผลแล้วข้อเขาก็จะสั้น
ค่ะ รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งมาใหม่
ใช่ฮะ
เดี๋ยวถึงตอนนั้นหนวดจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งอ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอ่าวันนี้หลายๆคนบอกว่าเสียดายบางทีนะเวลาเห็นผลเห็นลูกเยอะๆแบบเนี้ยเหมือนเหมือนแบบเนี้ยเนี่ยโอ้ยเสียดายจังเลยนะหนวดนะทำไมไม่รอให้สุก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเสียดายนี้น่ะ
ค่ะ
เราจะพลาดของใหญ่ไปที่จะออกมาใหม่
ของใหญ่ของแซบ
ของใหญ่นะฮะของชอบอยู่บอกโกของใหญ่
ค่ะ มากหลาย ใหญ่ๆ ดำๆ หวานๆ แซ่บๆ นะคะ
อันนี้หมายถึง
คุโรมิสุ
อ๋อนึกว่าผม
<laughs> คุโรมิสุที่แปลว่าน้ำผึ้งสีดำ
เออคุณโรมิสุนะครับ ผลใหญ่มาก
ค่ะ
รสชาติก็อร่อยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามต้นนี้หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้ดูแล้วกัน
ค่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกิ่งที่เหลือนี้เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
เอากิ่งที่เหลือก็ไปชำไงโก ถ้าเป็นยอดยอดเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปเสียบหรือว่าติดตานะฮะแต่ว่า
อ๋อ ค่ะก็คือยิ่งตัดยิ่งได้เอาไปขยายเพิ่ม
ต้องไปขยายเพิ่มของเราก็คือ
ปลูกได้ขยายเป็น
นักเกษตรนอกโรงเรียน อ่าเราปลูกได้ขยายเป็นนะครับหลักๆของการทำเกษตรของเราก็คือเราต้องขยายพันธุ์ได้นะครับและพี่ๆก็
นะคะ ใช่
ผมก็ลงไปคลิปไปเยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับก็สามารถที่ไปติดตามรับชมกันได้ย้อนหลังไปดูได้เลยนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังมีอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวไปตัดต้นโน้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งที่ดีแล้วเราลาไปก่อนสวัสดีครับบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่